สวัสดีพี่น้องชาวแอลออนทุกคนครับ สำหรับมื้อนี้ก็วันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเนาะครับเนาะ อะที่ที่ช่างอึ่งถ่ายคลิปให้พี่น้องเห็นอยู่อันนี้คือ ฮ่องเต้เอวอ่อนรุ่นสามอ่อน อันนี้เป็นโตใหม่ล่าสุด โตใหม่ที่ช่างอึ่งออกแบบใหม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วทาสีเสร็จเรียบร้อยอยู่อยู่นี่มีสิบโต เฮ็ดเฮ็ดขึ้นมาก่อนสิบโตเดี๋ยวสิเฮ็ดต่อไปอีกอยู่ เดี๋ยว ประกอบล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สีแห้งประกอบล้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวช่างอึ่งสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่า โตใหม่ล่าสุดนี่ มันมีความแตกต่างกับหมู่เก่าแบบใดนะครับเนาะ หรือว่าพี่น้องบางคน ตาดีอาจจะเห็นความแตกต่างแล้ว นะครับ อันนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยว สีแห้งสีแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วสิประกอบล้อ ล้อก็แล้วล่ะล้อก็อยู่ข้างกันล่ะ ประกอบล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วสิรีวิวละเอียดให้พี่น้องฟังอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตอนนี้ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อน แต่ว่ามีของอยู่เด้อครับเด้อคันผู้ใด สนใจ หรือว่าสนใจตัวใหม่ล่าสุดนี่ก็ รอติดตามฟังเดี๋ยวช่างอึ่งสิรีวิวให้เบิ่ง ว่ามีความแตกต่างจากรุ่นเก่าแบบใดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ